ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ พวกเรานัดรวมตัวกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะว่าต้อง <laughs> ต้องแกล้งอีมิวเท่านั้นถึงจะมารวมตัวกันได้นะคะ โอ้โห มันเป็นชิ้นใหญ่จังใช่
รู้ละหมาไม่เห่า
นี่หรูหรา ซึ่งเดี๋ยวเราจะโกหกมิวไปว่าว่าอะไรนะเชฟ
เราจะบอกมันนะคะว่าเนี่ยเป็นแบบผลิตภัณฑ์ที่เขาจะออกใหม่อีกอันนึงแบบว่าเป็นชิ้นเล็กราคาจะแบบ
เป็นชิ้นเล็กราคาถูกกว่าเดิม
ถูกกว่าเดิมแบบประมาณเกินครึ่งสำหรับใครที่แบบอยากลองรับรับประทานอะไรอย่างนี้ไง
ได้อยู่ เริ่มจากตอนแรกที่เราชวนกันคือบอกอีเชฟค่ะว่าจะแกล้งอีมิวอีเชฟก็ว่างเลยค่ะ ถัดมาคืออีนี่หาตัวยากสุด อีนี่ก็มาส่วนอีนี่นะคะ ตื่นสายสุดมันยังตื่นเลยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาแกล้งโดยเอาโดนัทมาสองชิ้น ชิ้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นโดนัทแบบนี้แล้วก็มาติดทองนะคะ ซึ่งทองเราเราไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ ทองคำเปลว
ทุกคนเป็นทองคำเปลวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือโดนัทจริงนะคะมึงจะมานั่งสะกิดกูทำไมเนี่ย อันนี้ก็คือโดนัทจริงนะคะ ราคา 3,900 เป็นโดนัททองคำ 24K เราจะเปิดมาให้ทุกคนดูนะคะ โอ้โห มันเป็นชิ้นใหญ่จังใช่
รู้ละหมาไม่เห่า
นี่หรูหรา ซึ่ง 3,900 เนี่ยเขาแถมช้อนทองมาให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็แถมใบอันนี้มาให้ด้วย เป็นเหมือนใบ cer ว่าอ่ะอันนี้ของแท้แน่นอนจ้า ต่อไปนะคะถึงขั้นตอนที่อีแนนนี่มันอยากทำมากที่สุดนะคะ ก็คือเราจะเริ่ม <laughs> ก๊อปปี้ทองคำแล้วค่ะก๊อปปี้โดนัททองคำนะคะอ่ะเราจะมาเริ่มแปะกันเลยนะคะทุกคน
ได้อยู่มึงว่าเนียน
อะไรวะพูดว่าอะไรวะ
คือเนียนเนียนมาก ถ้าถ้าทองไม่พอก็เดี๋ยวไปวัด วัดวชิรธรรม <laughs> หลังซอยนะคะ แล้วก็เอาทองมาเลย
ก็เดี๋ยวตอนขั้นตอนที่หลอกนิ้วนะคะ ก็จะแบบโอนออก
แล้วพวกเรา
พวกแม่พวกเราเอาดำดำขาวขาวดำดำขาวขาวตลอดนะวนเรื่อยๆยังไงมันก็ต้องโดนคนออกคนแรกได้กินก่อนไงว่านายออกคนแรกใครได้กินเออ
แล้วแล้วถ้าเราถ้ามันมันออกเหมือน เออ ดำดำขาวขาวนะ
อ่ะอันนี้คือ
นี่ความเนียนคือเรามีกล่องสองกล่องเพราะว่าเชฟสั่งมากินก่อนหน้านี้แล้ว
อีกกล่องหนึ่ง ใช่ เออเออ
คือจะให้ดูสีมันแบบมันมันนี่อันนี้กี่เควะเนี่ย อันนี้ก็คือของจริงนะคะ สีมันจะแบบ
เงาเงาหน่อย
เงาเงาแต่อันเนี้ยคือ
อันนี้ก็ของจริงแต่จากวัดนะคะ
อันนี้ของ
จากวัด
ของจริงเหมือนกัน
จากวัดทองจริงเหมือนกัน มันก็จะแบบสีมันคนละสีนะคะ
แนน คนมีเนียน
เออ นี่นะคะ แบบว่าต้อง
เราดูจะไปแกล้งเพื่อนแต่แบบ ดูดูทุกคนดิอะอีนิวติดปะของนับก็แบบมีหลักฐาน
ไปหมดแล้ว โอเค
คือรู้เลยอะว่าแบบ
เดี๋ยวจะเช็ดความสะอาดเนี่ยนู่นนั่น
อ่าเดี๋ยวทำความสะอาด
เนี่ย
นี่เอาออกให้หมด
อันนี้คือ
เอาโทรศัพท์ออกมา
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะ
อันนี้อันนี้อันนี้อีกอันหนึง
ดูอีนี่แบบจะแกล้งคนแบบ
ชอบมาก
จริงจังมาก
เรื่องแกล้งคนน่ะ นัดมาเลยว่างตลอด
มันแปลกๆ
โอเค
แต่มันไม่
วะ
ไม่แปลก
เนียนนะ ไม่แปลกมันเป็นอันเล็ก
เพราะมันไม่รู้อยู่แล้วว่ากล่องนี้เป็นยังไง
หรือว่าเราจะเอากระดาษ
เนี่ยจะแกล้งเพื่อนยังเสือกโง่อีก
ไม่มันมัน ไม่ใช่ มันไม่รู้อยู่แล้วว่ากล่องนี้มีกระดาษ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะ ก็จะมารีวิวโดนัททองคำที่ฮิตที่สุดตอนนี้นะคะ ซึ่งเป็นของยี่ห้อนี่เลย karrat นั่นเองใช่ปะอ่านถูกปะวะ
ใช่
ใช่แหละยี่ห้อ karrat นะคะก็แต่ว่าเราจะมากินกันเนี่ย
ใช่กะลัด กะลัดค่ะ
เราจะกินกันดีๆไม่ได้ เราต้องมีกิจกรรมก่อนกินนะคะ ก็คือจะโอยน้อยจะโอน้อยออกกันก่อนนะคะ
ว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดี
ว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดีได้กินซึ่งจะบอกก่อนว่าอันเนี้ยเราได้มาสองอันก็คือเขาว่าเห็นว่านาไปซื้อเขาก็เลยให้ชิ้นเล็กมาชิ้นหนึ่ง
โอ้ขอกูแล้วกัน
ส่วนชิ้นเล็กเนี่ยจะไม่มีไส้
อ๋อ
แต่ชิ้นใหญ่เนี่ยจะมีไส้
อ๋อ
ไส้อะไรคะ
ราคาเท่ากันไหมคะ หรือว่า
ไส้อะไรอะไส้อะไรราคาไม่แน่ใจเพราะว่าเขาแถมมา
อ้าว ไส้โดนัทดิ
เออราคาไม่แน่ใจ
มึงให้กูถามไส้อะไร
อ๋อ
ว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มโอน้อยออกกันดีกว่าเพราะว่าอยากกินแล้ว
โอเคได้ได้ได้ โอ้น้อยออก
ทำไมเป็นมึง
อันนี้คือ
ทำนี้กูโชคดี
มาช้าสุด
ได้แบบ ได้กินก่อน
และได้กินคนแรกนะคะทุกคนจริงๆมากันนานมากแล้วนะคะ รอน้องมิวอยู่คนเดียว
ทุกคนเขารอน้องมิว ร่อนผมอยู่ผมต้องสวยผมไม่สวยออกจากบ้านไม่ได้ไง
อ่า โอ้โห และได้คนแรกนะคะ อื้อหือ
โอเคค่ะน้องแนนจัดใส่จานให้น้องมิวเลยค่ะ
เขามีช้อนมาให้ด้วยนะคะช้อน
ใช่เขามี
ด้วย
ทองคำให้มันเหมาะกับการกินโดนัททองคำเอ้า
ทำไมต้องแย่งกันพูด
เอาอยากออกกล้องอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ก็มีปาก มีปากก็พูดไป มีใจก็พูดมา
แต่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 
อ่ะถือถือ อ๋ออันนี้เป็นชิ้นเล็กนะคะ อันนี้
อ๋อเป็น
ใช่อันนี้เป็น
มันไม่มีไส้
ชิ้นเล็กที่เขาแถมมา
อันเล็ก อ๋ออืม
อันนี้ก็ import มาจากเออใต้บาดาลแอตแลนติสเลยนะคะ
นี่นะคะเอ้ยเดี๋ยวถ่ายก่อน
ทองอันนี้เอาไม่ใช่ละ มันทองคำ 24K ใช่ปะวะ
ใช
ใช
กินแล้วรู้
่
่
สึกรวยทันท
แป๊บีนึงมึงมึงเดี๋ยวมึง ตัดตัดแค่ตรงนี้ตัดก็มาซูมมาซูม
เออกด
เออ
มาซูมตอนกินอะกดกดปิดเหรออันหนึ่งโอน้อยออกกันอี
มันกดจุดก่อน
ไม่
กรอบ
เออ เพราะมึงสวยไง
อ่ะมึงเดี๋ยวมึงหั่นเดี๋ยวกู
อืม
แล้วเดี๋ยวติ๊ก
ถือให้
นี่นะคะ จะได้ชิมเป็นคนแรกหั่นดีๆสวยๆนะคะขอร้อง
แล้วเราก็จะหั่น นี่หั่นให้มันสวยเหมือนหน้าเราเนาะ
เออ
น้องมิวนะคะ
อืมจะเละๆหน่อย
นี่คือแบบ
นี่คือน้องมิวเดี๋ยวทิ้งไอจีไปให้นะคะ
โชคดีมากได้กินเพราะทุกที่นางจะเป็นคนที่แบบ
กินชิ้นใหญ่ๆหน่อยดี
ไปร้านดังตลอด
ฮะ
นางจะเก็บหมดตลอดร้านมิชลงมิชลีนนะคะ
ชิ้นใหญ่ๆ โอเคได้
จะเก็บหมดขอรีวิวหน่อยค่ะ
กินให้หมด
ด้วยเกียรติที่แบบโอ้โหและอันนี้นะคะก็จะเป็นอีกกล่องหนึ่งน่าจะเป็นชิ้นใหญ่ใช่ไหมอะแกะแกะค่ะ
ชิ้นใหญ่ ใช่ค่ะ
ชิ้นเดิมมันกินได้หมดเลยนะคะ
แต่นั้น
โอ๊ยเลอะปาก
น่าจะอร่อยสงสัยเลยป้า
อร่อยมาก
นี่นะคะเปิดเปิดค่ะ
ไม่เหลือให้ใครกินเลยทางนั้น
นี
โอ้โห
่ ซูมค่ะ ซูม
อุ้ย
นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ ทอง 24K
สรรพคุณชิ้นนี้นะคะ ใช่ เป็นทอง 24K แล้วก็มีส่วนผสมของไวน์นะคะ แล้ววานิลาครีมของเขาเนี่ย
กินแล้วเมาไหม
ไม่ไม่เมาแน่นอน แต่ถ้าอยากเมาไปกับพี่ค่ะคุณน้อง
ไปค่ะ
และวานิลาของเขานะคะ เป็นครีมฟักวานิลามาดากัสการ์และปิดท้ายด้วยโดนัทชิ้นนี้นะคะ จะสมบูรณ์แบบมากๆ เพราะว่ามีทอง 24K ค่ะ แฝงอยู่นั่นเอง
โอนอยออกค่ะ โอนอยออกค่ะ โอนอยออก
กูดูกูด้วยป่ะ
มึงไม่ได้แล้วคนอื่น
เอาเหรอ
โอน้อยออก
อ๋อ กินหมดไปแล้วเออ
อ้าวได้กิน
มา
นี่อืมอันนี้ดูน่ากินกว่าอันเมื่อกี้เนาะ
ใช่ป่ะมิว
อันนี้ดูน่ากินกว่า
ใช่ อยากกินอีกอ่ะ อร่อยอ่ะ
อืม อร่อย
อืม
เป็นไงรู้สึกรู้สึกถึงความแตกต่างปะ
ดูดีมากมันไงคะเป็นไงรู้สึกถึงมันเหมือนเป็นชูครีมอ่ะ
อ๋
ใช่ไหม
เออมันจะแบบกรอบนอกนุ่มในหอมหวานมันกลมกล่อมนิดนึง
อ อืม
เชฟมา ป้อนตากล้องก่อน
อ่า อืม
อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์มิวหน่อยนะคะว่าชิ้นแรกกับชิ้นที่สองเนี่ยต่างกันหรือเปล่า
โทษโทษ คือชิ้นแรกมันจะให้ feel เหมือนแบบเป็นโดนัทปกตินะคะแต่คือก็
อืมโดนัททั่วไป
อืม แต่มันก็อร่อยกว่าปกติ แต่ว่าไอชิ้นใหญ่เนี่ยค่ะโดนัททองคำชิ้นใหญ่มันเหมือนแบบเหมือนชูครีมเหมือนเอแคร์อะเออมันอร่อยกว่าแล้วมันก็มีไส้มันเนียนนุ่มมากควรค่ากับการทานนะคะ
เออ อ่ะเดี๋ยวถามนิวว่ากินแล้วรู้สึกรสชาติเป็นยังไง
ก็อร่อยนะ แบบ
มันกินไม่หยุดเลยนะ
ใช่ดูนันนี่สินันนี่คือกินไม่หยุด
มันกินไม่หยุดเลยนะ
แนนนี่คือกินไม่หยุดเออแนนนี่รู้สึกยังไง
ต้องสัมภาษณ์นันนี่แล้วนันนี่รู้สึกเป็นยังไง หอมครีมอ่ะ หอมตรงเนี้ย ตรงไส้มันอ่ะ
อืม
แล้วเชรู้สึกยังไง
ไม่หวานมากจนเกินไปด้วย
อร่อยมากค่ะ เป็นแบบว่าควรไปลองนะ แบบว่าเกิดมาก็ต้องลองอ่ะ
ใช่เห็นเขาบอกว่าวัตถุดิบที่เอามาทำในโดนัทชิ้นเนี้ยเป็นวัตถุดิบชั้นสูงทั้งนั้นเลยก็คือ
พรีเมียม
premium import มา
พรีเมียมค่ะพันเก้าคือพรีเมียม
ก็ import มาจริง
พรีเมียม
ๆ
อืม
ก็ใครที่อยากให้พวกเราไปทำอะไรกันนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กับคอมเมนต์มาด้วยอยากให้เราทำอะไรกันนะคะ บ๊ายบาย
ก็สำหรับโดนัทชิ้นเล็กนะคะ ที่ทางร้านได้แถมมาให้ก็คือ โอ้ยอร่อยมากค่ะ เป็นโดนัทที่แบบทานแล้วรู้สึกนุ่มนวลแล้วมีความกลมกล่อมมีความหอมของแป้งโดนัท
อ่ะคัดหลังกล้อง
ควายแดกไม่ได้เลยเฮียอยากขายนะไอ้สัสไม่กินอร่อยกว่านี้โอ้โหราคาย่อมเยาวกว่าเยอะ ขายได้ยังไงเนี่ยโอ้โหกูจะบ้าตายแพ้
อันนี้อันนี้คือความเป็นจริงที่อยากพูด
อ๋อ
โอเค
รู้สึกจริงๆ